คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกแล้วนะครับผมไม่ได้เจอกันเลยนะครับเมื่อวานไปเล่นแค่เกมเดียวแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับก็ติดภารกิจนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทำธุรกิจด้วยนะทุกคนผมเองทำคนเดียวนะครับก็เลย นู่นนี่นั่นหลายอย่างไปหมดเลยนะครับ <laughs> ไม่ว่างมาเล่นเกมให้ FC ดูเลยนะครับทุกคนเอาโอเคมาแล้วนะครับก็จัดตามคำขอนะครับสำหรับเกมนี้นะทุกคน มาดูกันนะมีคนขอมาอยู่หลายวันอยู่นะครับเขาขอมาว่า อะไรนะ แอดคะขอเกม แม่มด XO หน่อยค่ะอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนคนนี้นะว่ามาดูกันแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับก็เกมนี้เป็นเกมแม่มดค่ายโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับทุกคนก็เล่นอยู่ในเวลา 4:30 นนะครับผมมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค มาก็ทุนนะครับมา600 บาทนะครับทุกคนมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะก็เกมนี้เคยเล่นไปแล้วนะครับรอบ2รอบนี่แหละก็แตกไปนะครับมาดูว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรายังไงดีซื้อเลยไหม ซื้อ bet อุ้ย bet 10ซื้อแพงไปครับ bet 5แล้วกันเนาะมาซื้อ bet 5ลอง ผมว่าลองปั่นไอ้นี่ดีกว่าไหมเกมนี้ bet 5ไปครับผม ปั่นหมุนเร็วดูนะ เพื่อมันจะได้นะครับทุกคน แต่ถ้าว่าปั่นยันครบก็ขาดทุนนะ อ่ะ42 47 40 50กว่าแล้วครับทุกคนตอนนี้เอาแล้วไง60โอ้โหแม่งครบแน่ๆเลยอ่ะ71 83นะครับ เรียบร้อยครับทุกคนครบแน่นอนแบบนี้โอ้โห เรียบร้อยแป๊บเดียวหายไปเลย500ไม่น่าห้าวเลยครับทุกคน <laughs> โอ้เหลือ200กว่าแล้วซื้อเบ็ดอะไรอย่างงานนี้ เราอย่าไปกลัวนะเบ็ด5เหมือนเดิมนะปั่นหนุนเร็วนี่แหละได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น55รอบก็55รอบไปจัดไปวัดไปเลยครับทุกคนมา มันจะขนาดไหนเชียวเอา28แล้วมาต่อครับเอ้า29เข้าไงเป็นไงครับทุกคนโอ้โหก็บอกแล้วครับดวงพี่ครับน้องๆแต่ถ้าจะดวงกว่านี้นะครับก็ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซ้อนหรือเปล่าล่ะจังหวะนี้ตัวไปดิซ้อนครับผมเอ้ยได้อะไรไหมอ่ะได้นะครับ ซ้อนไปดิซ้อนไปดิครับน้องๆ <laughs> อ่ะมาดูกันนะ โอเค เอ้ยซ้อนบ้าอะไรไม่ได้ซ้อนโอ้ยแอดนี่เบอร์แล้วนะทุกคนขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอย่าแอบหานะหัวเขินเลยอ่ะ <laughs> เขินจริงนะ มันเป็นแค่เราหมุนเร็วเข้าเฉยๆนะเมื่อกี้ พอหมุนเร็วพอนั่นมันก็จะเข้า scatter จะเข้า free game อยู่แล้วเนาะ <laughs> โอ้ยแอดนี่ เบอร์อะไรของเขาเนี่ย แสดงว่ามีคนแอบขำแล้วนะครับเนี่ย อันนี้แอดตั้งใจหรือเปล่านะ <laughs> จะเอาฮาหรือเปล่า <laughs> โอ้โห แต่ตอนนี้หาไม่ออกแล้วครับทุกคน ตัวคิวยังไม่มาเลยเนี่ย เอามาแล้วครับ โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย25เหรอ น้อยมากอะทุกคน มันต้องขึ้นสามแถวขึ้นไปเนาะ อ่ะถ้าอันนี้ซ้อนจริงถ้ามา โอ้ย ได้ตัวคิวอ่ะทุกคน มันก็ยังไม่แจ่มเท่าไหร่นะ หมดแล้วด้วยนะ รอบสุดท้ายแล้วด้วยนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ร้องโหเลยเจอแบบนี้110 บาทครับผม มา ไม่เป็นไรนะ110ก็110โอ้โห ตอนนี้เป็นเหมือนจะเท่าเดิมยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน เอาเป็น ลองเบ็ด8หมุนเร็วดู อุ๊ย35รอบ โหดไปป่ะ โหดไปนะทุกคน แต่ก็ลองดูดิครับผม หมาดิอะไรมันจะโหดกว่ากันนะ มา มา มา22 30โอ้โห ครบว่ะ เฮ้ย ได้กำไรเฉยอะ ได้กำไรนะทุกคน ก็ยังดีนะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับทุกคน ไปต่อดีอย่างนี้ มา รอบนี้ได้เท่าไหร่ ที่ผมเล่นหมุนเร็วอะบางทีมันหมุนเข้าไว มันก็จะไม่ได้เนี่ยสมมุติว่าเบ็ด8เนี่ยทุกคน เราลงทุนนะ680แต่ถ้าเรา100รอบวันนี้เราจะอยู่ที่800แต่ว่าบางทีมันไม่ถึง100รอบไง บางทีมันก็ได้เลยนะครับทุกคน อ่ะ ลองดู ไปดีครับผม ชึบชึบชึบ เอาเข้าเลยปะเนี่ย เห็นไหมทุกคน เป็นไง โอ้โห พูดแล้วเหมือนจับวางนะครับทุกคน เอามาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับรอบนี้ โอเค มันเข้าอยู่แล้วนะครับอันนี้ <laughs> เมื่อกี้แอดเหมือนกับตั้งใจให้ฮายังไงไม่รู้แล้วไม่พาเครียดด้วยนะครับ <laughs> มุกไม่ฮานะ โอเค มาดูกันว่าสัญลักษณ์รอบนี้เป็นอย่างไรนะครับ ไปครับ เห็นไหมทุกคน อย่างเนี้ยเราต้องซื้อถึงเมื่อกี้เราซื้อเท่าไหร่500-600ใช่ไหม แต่อันนี้เราไม่ต้องซื้ออ่ะ โห ตัวนี้แพงนะครับ ตัวนี้น่าจะ มา2ตัวก็น่าจะขึ้นหน้าลายแล้วหรือเปล่า แพงหรือเปล่าวะตัวนี้ ไม่ตัว ไม่ตัว มาอย่างละตัวเลยเพราะมันตัวลงยากอะทุกคน เอามา2ตัวนะครับ ได้ไหม นี่ไง2ตัวได้นะครับ แสดงว่าตัวแพงอยู่ โอเค มาอีก2ตัว โหทุกคนตอนนี้ต้องตามทุนคืนนะเพราะรอบแรกแม่ง ไม่ได้เรื่องเลยนะครับรอบแรก <laughs> หายไปแป๊บเดียว ตัวเดียวไม่ได้เนาะ มันจับคู่ไม่ได้เอ้ามาหรือเปล่าครับจังหวะนี้ช่องที่4ช่องที่5ตัวไปดี ไม่มาว่ะทุกคน เฮ้อเซ็งเลย เอามาอีก2ตัวมาทีละ2นี่ก็ได้ทีละ40 40 50ประมาณนี้นะถ้ามันต่อกันนะทุกคนถ้าหน้าลายต่อกันจะได้แพงขึ้นนะครับ ทำไมไม่มาสัก3ตัวบ้าง เนี่ยถ้าห่างๆกันอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่ประมาณเนี่ย40เนี่ยทุกคน โอเคจบแล้วนะครับทุกคนก็ยังดีนะคุ้มนะครับเพราะว่าเราปั่นไปแค่กี่รอบเองอ่ะ 2-3 รอบเอง <laughs> บอกแล้วว่ากลับทุนขึ้นมาได้อะทุกคน เนี่ยแล้วเราปั่นต่อนะ เอาเป็นเบ็ด8 75ได้แค่75รอบอะรอบนี้จะเข้าไหมเนี่ย น่ากลัวจริงๆนะฮะ ต้องเสี่ยงอะเสี่ยงมาขนาดนี้แล้วก็ต้องเสี่ยงต่อไปนะครับผมไม่รู้รอดไม่รอดผมเองก็จะเล่นนะครับไปดีครับ เอา7 15ต้องเอาตรงเนี้ยถ้า stop มันหยุดหายออกไปอ่ะ เป็นตัวดำๆอ่ะทุกคนถ้ามันหยุดกระพริบนะก็แสดงว่าเข้านะครับทุกคน แต่รอบนี้มองดูแล้วนั้นน่าจะเกลือเค็มมากๆเลยแล้วก็ไม่เข้าด้วยนะครับ โอเคก็เล่นยันครบเลยทุกคนหมดไป600ได้คืนมา240ครับ สงสัยต้องปั่นเองนั่นแหละ ไปครับผมโอ้โหแห้วเลยนะเจอแบบนี้แห้วเลยนะ เหมือนจะรอดแล้วอ่ะ ไม่รอดเฉย อะไรครับเนี่ย ปั่น auto ได้ไหมอะ auto ไปสัก โอเค10รอบนะครับผม เอาสอนหรือเอ้ยเข้าหรือเปล่าตัวไปดิหูยไม่เข้าขาดตัวเดียว คิดว่าจะมาให้โห auto ครั้งแรกนะ ดอกแรกมานี่เฮเลยครับทุกคน ว่าตอนนี้ล่วงลงมาเหลือ200แล้วนะ ก็ตีทุนคืนไปแล้วก็ยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ย อะไรครับเนี่ย ไปต่อเหลือ3รอบนะครับ อ่ะ แล้วก็เหลืออีก1รอบสุดท้ายครับ มาเดี๋ยวผมวัดใจเลยทุกคน ไม่รีรอแล้วรีบแล้วครับเจอแบบนี้เอาเบ็ด10เลยแล้วกันไปครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมันมีเศษ8บาทนะเดี๋ยวเราเอา8ก่อนทีนึง แล้วก็เบ็ด10ยาวๆครับผม ปั่นเองนะ แม่มดมาสักทีเถอะเบ็ด10มา ไม่น่าจะมานะครับเงียบขนาดนี้ <laughs> เหมือนจะรอดแล้วอะทุกคนแต่มันก็ไม่รอดนะ เนี่ย เหลือ70แล้วเอา กระตุกไปที กระตุกไปอีกทีอะไรครับเนี่ย ผมบอกเลยว่า ช่วงเย็นนี้แม่มดไม่มาเลยนะครับ โอเค เบ็ด10โอ้โห ไม่รอดว่ะ อะไรครับเนี่ยเหมือนจะรอดนะทุกคนโอ้โหเหลือกลับบ้านไป 0.00 นะคิดดูทุกคนเอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะครับก็มาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับในช่วงเวลาแบบนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุน600หายไปพริบตานะครับเหลือกลับบ้าน 0.00 อะไรกันโอ้โหแบบไม่เหลือสักสตางค์อ่ะทุกคนเกมนี้ <laughs> โอ้ยก็น่าจะแตกไปเยอะเกินนะครับทุกคนผมเองเล่นแตกไปอยู่นะรอบนั้น โอเคไม่เป็นไรครับทุกคนเอาเป็นว่าผมเองก็เล่นเสียก็คือเสียได้คือได้อยู่แล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ขอมาด้วยนะถ้ามาเห็นแล้วก็ ผมก็ตามนี้นะครับทุกคนไม่รอดนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง 2morrow เองนะครับทุกคนเดี๋ยวช่องเศรษฐีพักไว้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับบายครับผม